วันนี้ดิมจะพาเที่ยวชมบ้านสวนพร้อมที่ดินค่ะ ด้านหน้าติดถนนลาดยาง ส่วนด้านหลังของที่ดินนะคะ ติดลำห้วยเส้นนี้เลย ขนาดของลำห้วยค่ะ เป็นช่วงโค้งนะคะ กว้างอยู่ที่ ยี่สิบ เมตรเลย แหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์ค่ะ ภายในที่ดินปลูกต้นไม้ไว้หลากหลายชนิดเลย เช่นไม้สักทอง พยุง ประดู่ป่ายางนา ประดู่แดงนะคะ มะฮอกกานี กล้วยน้ำว้า กล้วยหอม กล้วยไข่ค่ะ ส้มโอ แล้วก็พืชผักสวนครัวต่างๆ ส่วนตรงที่ดิมชี้อยู่นะคะ ด้านหน้าก็เป็นตัวบ้านค่ะ ส่วนด้านหน้าของที่ดินของเรานะคะ กว้างติดถนนลาดยางสองเลนค่ะ เส้นนี้เลยอยู่ที่ สี่สิบ เมตรค่ะ หันหน้าไปทางทิศใต้นะคะ ล้อมรั้วไว้เรียบร้อยแล้ว หลักเขตหลักหมุดพร้อม เป็นโฉนดนสสี่จครุฑแดงพร้อมโอนเลยค่ะ น้ำประปาไฟฟ้าอินเทอร์เน็ตพร้อมเลย ที่ดินของเราถมไว้แล้วสูงกว่าถนนนะคะ ตัวบ้านพร้อมเข้าอยู่ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ยังมีพื้นที่เหลืออีกเยอะเลยนะคะ ไว้ปลูกบ้านเพิ่มเติมก็ได้นะคะ นี่ค่ะ พื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านมีทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบ ตารางเมตรค่ะ พร้อมลงจอดรถในร่มได้ สองถึงสาม คันเลย เป็นบ้านพร้อมเข้าอยู่ได้เลย สาธารณูปโภค น้ำประปาไฟฟ้าพร้อมเลยนะคะ ภายในตัวบ้านค่ะ มี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถง หนึ่ง ห้องครัว เหมาะมากๆที่จะเป็นบ้านสวน บ้านพักตากอากาศค่ะ ใกล้ร้านค้าร้านอาหาร หาของทานสะดวกสบายเลย จากกรุงเทพค่ะ เริ่มต้นที่ขนส่งสายใต้ใหม่ เข้ามายังที่บ้านนะคะ เพียง แปดสิบเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ตัวบ้านนะคะ นี่ค่ะ พร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหาบ้านสวน บ้านพักหลังเกษียณ หรือว่าบ้านพักตากอากาศ อยู่ในแหล่งชุมชน บรรยากาศดี ไม่มีฟาร์ม ไม่มีโรงงานลักษณะนี้อยู่ค่ะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ หรือว่าติดต่อนัดชมได้ทุกวันเลยค่ะ นี่ค่ะ ทั้งหมดมี สาม ห้องนอนนะคะ พร้อมเข้าอยู่ได้เลย มีแถมแอร์ให้ด้วยนะคะ หนึ่งตัวค่ะ ภายในบ้าน นี่ค่ะ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะ พร้อมเก็บกระเป๋าย้ายเข้ามาอยู่ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้เป็นห้องนอนใหญ่นะคะ ก็จะมีห้องน้ำอยู่ในห้องนอนด้วยค่ะ ตรงนี้ น้ำประปาเป็นน้ำประปาหมู่บ้านนะคะ อินเทอร์เน็ตก็มีพร้อมเลย ส่วนด้านหลังตรงนี้ค่ะ ก็เป็นห้องครัวนะคะ ด้านข้างห้องครัวก็มีหนึ่งห้องน้ำค่ะ อยู่ตรงห้องครัวตรงนี้เลย บ้านเลขที่ทุกอย่างพร้อม สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ หรือว่าติดต่อนัดชมได้ทุกวันค่ะ